โอเคเข้าสู่ paper กันก็วันนี้ก็มีรายละเอียดของตัว GULF อะไรมากขึ้นนะครับก็เลยมี paper ออกมาเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดก็เป็นลักษณะของตอบคำถามดีกว่าว่าที่ในช่วงวันเมื่อวานเนี่ยก็มีหลายคำถามที่เข้ามาระหว่างวันนะครับในเรื่องของการควบรวมของ GULF กับ InTouch ก็เรียกว่าราคา InTouch ที่ร่วงช่วงแรกเนี่ยก็อย่างที่ไบร์ทบอกไปนะครับก็คือเรื่องของ exposure ของ หุ้นเนี่ยก็เหมือน InTouch จะหายไปบางคนก็อาจจะยังไม่อยากไปถือพลังงานก็เราต้องสวิตช์ไป Advance ซึ่งอาจจะแพงกว่าในมุมมองอะไรแบบนี้ก็ทำให้ภาพรวมก็เลยเป็น negative InTouch แต่พอตลาดเริ่มเข้าใจมากขึ้นราคามันก็กลับขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของราคาหุ้นตอนนี้เราชี้ว่าณวันปิดเมื่อวานเนี่ยก็เหมือนกับมันก็ค่อนข้างจะแฟร์แล้วก็อย่างที่ไบรท์ก็ให้ตัวเลขไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของอนาคตเนี่ยก็คือเรื่องของงบดุลที่มันจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อวานก็จะมีคำถามเยอะมากว่าภาพรวมในเรื่องลักษณะที่หลังควบรวมเนี่ยมันจะดีจริงเหรออะไรประมาณนี้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือพอ DE มันลงเนี่ย rating ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็การขยายงานมันสามารถทำได้มากขึ้นอีกเพราะว่าสามารถกู้เพิ่มได้ด้วยการที่มี PDP ใหม่เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่า GULF เนี่ยน่าจะได้เป็นคนที่มีการประมูลได้โครงการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้เหมือนกับคลายความกังวลแล้วกันว่าจะติดล็อกในเรื่องของ DE เรื่องของ gearing ต่างๆก็ถือว่านี่ก็ดีขึ้นแล้วก็รวมถึงพอถือตรงเนี่ยก็ได้กระแสเงินสดจาก Advance เข้ามาเต็มๆนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เชื่อว่าน่าจะเสริมให้ GULF เนี่ยขยายไปได้ต่อเนื่องได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าการบริหารงานของ Advance ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนทุกอย่างก็น่าจะเหมือนเดิมเพราะว่า GULF ก็เข้ามา involve อยู่สักพักหนึ่งอยู่แล้วงั้นราคาเป้าหมายตอนนี้ก็คือ49บาทสำหรับ GULF เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้รวมการควบรวม Newco อะไรต่างๆเดี๋ยวรายละเอียดตัวเลขเพิ่มเติมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ดูก็คือถ้า Newco มาเนี่ยตัว PE จะอยู่ตรงไหนนะครับก็คือตัวสีฟ้าด้านซ้ายนะครับก็มาอยู่ไม่ได้ไม่ถูกไม่แพงนะครับ20กว่าเท่าแล้วก็เชื่อว่า growth เขาจะกลายเป็น growth stock เนี่ย P ประมาณ20ต้นๆเนี่ยก็ถือว่ายังไม่แพงมากเข้ามาก็มี market cap คร่าวๆที่คาดไว้ก็ประมาณสัก 600,000 กว่าล้านนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใหญ่ในตลาดเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแต่เรื่องของพวก conversion ratio พวกอะไรต่างๆที่เมื่อวานก็มีอัปเดตไปบ้างแล้วนี่ก็เป็นแบบตารางที่เป็น ชัดเจนมากขึ้นให้รายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตารางด้านล่างเนี่ยที่เห็นก็คือเรื่องของตัว net DE เนี่ยมันเหลือแค่ 0.9 เท่ากับ Newco อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยซึ่งมองว่าอันนี้แหละเป็นตัวที่ทำผลักดันให้ Newco จะเป็น growth company ได้นะครับ ยังไงก็อาจจะแคปรูปนี้แล้วก็ไปดูกันได้นะครับแล้วก็นี่ก็คือไทม์ไลน์นะครับคร่าวๆก็คิดว่าสุดท้ายแล้ว เริ่มถ้าผ่านมติผู้ถือหุ้นในวันที่ 3 ตุลาเนี่ยก็จะไปทุกอย่างกระบวนการเสร็จสิ้นจบเนี่ยก็จะเป็นประมาณสักกลางปีหน้านะครับอันนี้ก็จะเห็นการ delist ของ GULF InTouch แล้วก็จะมี Newco เข้าไปแทนในช่วงนั้นนะครับก็อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อด้วยเรื่องของ Set 50 ว่าณเวลานั้นเนี่ยพอออกไป 2 เข้ามา 1 ยังเหลือที่ว่างอีก 1เนี่ยใครจะเข้ามาแทนนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องจับตา แต่ก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก็เรียกว่าประมาณเกือบปีเลยก็ยังมีเวลาอยู่นะครับนั้น GULF ก็เหมือนเดิมเรายืนยันก็คือดีลนี้เป็นในเชิงบวกนะครับก็ซื้อได้ทั้ง GULF ทั้ง Advance เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น BEM นะครับเป็นอัปเดตตัว Preview ไตรมาส 2 ก็ช่วงนี้ก็จะมีข่าวเรื่อง BEM นิดมากนิดหน่อยเพราะว่าจะมีการเซ็นสัญญาสายสีส้มอะไรต่างๆก็เชื่อว่าถ้าเซ็นเร็วๆนี้ก็ถือว่าเร็วกว่าที่เราคาดนะครับแต่ว่าไตรมาส 2 เองก็ดีนะครับแล้วเราก็ยืนยันมาตลอดว่า BEM เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่างบเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วเริ่ม growth ไปเรื่อยๆแล้วทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็โตไปเรื่อยๆกำไรคาดว่าประมาณ988ล้านนี่คือไตรมาส 2นะครับบวกทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q สาเหตุหลักเลยก็คือรายได้รถไฟฟ้าเพราะคนใช้บริการเนี่ยมากขึ้นก็โตเกือบ 10% แล้วก็เรื่องของรถใช้ทางด่วนเนี่ยก็บวกขึ้นมาอีกนิดนึงทางด่วนตอนนี้ก็เกือบเรียกว่ามันก็เต็มที่แล้วล่ะก็ถือว่ายัง maintain ได้ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าตัวรถไฟฟ้านี่แหละจะเป็นตัว growth ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของ รายได้พัฒนาพาณิชย์ต่างๆพวก retail sale ก็ retail ที่ให้เช่าเนี่ยก็ถือว่ายังเติบโตได้ดีนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แล้วก็มีการผลิตสื่อโฆษณามากขึ้นด้วยพวกนี้ก็เป็นรายได้ที่เสริมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ Margin ก็ดีขึ้นเพราะว่า ตัวธุรกิจรถไฟฟ้าเนี่ยมัน efficiency มันดีขึ้นก็เป็นเริ่มเป็นตัวหลักที่ทำให้กำไรเนี่ยเติบโตได้ดีแล้วก็ margin ดีขึ้นเป็น 41.5% ด้วยตัวนี้ก็ยังแนะนำเป็นซื้อ target price ยังอยู่ที่ 10.7 เพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้รวมสายสีส้มเข้าไปนะครับอย่างที่เรียนถ้ารวมก็บวกประมาณสักบาทหนึ่งแต่ว่าอยากให้เห็นตัวสัญญาอะไรต่างๆก่อนว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้างแล้วก็มา adjust ให้มันแต่เต็มที่ทีเดียวเลยดีกว่าแต่ว่าคร่าวๆก็จะมาสักบาทหนึ่งซึ่งสายสีส้มก็น่าจะไม่นานแล้วล่ะน่าจะมีการเซ็นนะครับนี่ก็ยังไงก็ยืนยันว่ายังได้บวกเข้ามาแน่นอนก็ถือว่ามี upside ที่ดีนะครับ โอเค paper ก็คงประมาณนี้